ตัวอย่างที่ 14 นะครับ เป็นข้อสอบ o-net ปี 51 ข้อที่ 3 นะ ตัวนี้เราเคยเจอกันมาแล้ว ก็คือในข้อแรกเลยตัวอย่างที่ 1 คล้ายๆ ข้อนี้เลยนะครับ โดยที่รูท18 เนี่ย มันมองใหม่ได้เป็น3รูท2เพราะ 18 เกิดจาก2คูณ3คูณ3นะครับ เราสามารถดึง3ออกนอกรูทได้นะ2รูทรากที่ 3 ของลบ125อะไรคูณกัน 3 ครั้งได้ 125 ก็คือลบ5นั่นเองนะครับ ออกมาเป็นลบ10นะ ต่อมา 3 ของรากที่ 4 ของ 4 มองเหมือนถอดไม่ได้ รากที่ 4 ของ 4 แต่เราสามารถมองใหม่ได้เป็นรากที่ 4 ของ 2กำลัง 2 หรือก็คือ 3 คูณกับ 2กำลัง2ส่วน4หรือ 3 คูณกับ 2กำลัง1ส่วน2ก็คือ3รูท2นั่นเองนะครับ นี่คือในวงเล็บได้ทุกตัวแล้วแทนค่าในโจทย์หน่อย กลายเป็น3รูท2ลบ10ลบกับ3รูท2ทั้งหมดยกกำลัง 3 ได้เป็นลบ10กำลัง3ก็คือลบ1,000นั่นเองนะครับ นั้นตอบช้อยที่ 1 นั่นเอง